การเดินป่าครั้งแรกในช่วงปลายหน้าฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เส้นทางที่ง่ายและน่าตื่นเต้นสำหรับผู้เริ่มต้น การเดินป่าในช่วงปลายหน้าฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเส้นทางที่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ไม่ต้องการความยุ่งยากมากนักเส้นทางเหล่านี้ไม่เพียงแต่เดินง่ายแต่ยังมอบประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับผู้เดินทางได้สัมผัสกับป่าเขียวชอุ่มเสียงนกร้องและน้ำไหลที่สดชื่นพร้อมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม รอบตัว ในช่วงเวลานี้เส้นทางเดินป่าที่เหมาะสำหรับมือใหม่กำลังรอให้คุณได้ไปสัมผัสความสดชื่นของธรรมชาติหลังจากฝนตกโดยมีหลายเส้นทางที่ไม่ซับซ้อนและสามารถเดินได้อย่างสบายๆสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นการเดินป่าอย่างไม่เครียดว่าแต่จะมีเส้นทางไหนบ้างที่น่าสนใจและเหมาะสำหรับการเดินป่าในช่วงนี้มาตรวจสอบลิสต์กันเลยดีกว่า หนึ่ง เส้นทางศึกษาธรรมชาติวัดผาลาดจังหวัดเชียงใหม่ เส้นทางนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักแต่ตั้งอยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่เริ่มต้นจากทางขึ้นวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระยะทางเพียงสองกิโลเมตรใช้เวลาเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงบรรยากาศตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยความร่มรื่นจากต้นไม้อุโมงค์ไม้และลำธารเล็กๆที่เหมาะสำหรับการดูนกโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่คุณอาจพบเห็ดหลากหลายชนิดรวมถึงดอกกระเจียวป่าสีขาวและดอกหงเหินสีเหลืองในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนดอกพลองสีน้ำเงินจะบานสะพรั่งที่นี่ซึ่งเป็นเส้นทางที่หาชมได้เฉพาะบนดอยสุเทพไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือวัดผา หาลาดวัดเก่าแก่ที่สงบและกลมกลืนกับธรรมชาติอย่างงดงาม ที่อยู่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ Facebook อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โดสุเตส แลช question mark local เท่ากับ th underscore th สอง เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยวจังหวัดเชียงใหม่ เส้นทางนี้มีระยะทางประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรเดินง่ายและเต็มไปด้วยเสน่ห์ของป่าดิบเขาระดับล่างในช่วงปลายฝนคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศเขียวชอุ่มพร้อมน้ำตกผาดอกเสี้ยวที่ไหลตลอดเส้นทางชมทุ่งนาขั้นบันไดของชาวปกาเกอะและสามารถแวะพักจิบกาแฟในหมู่บ้านแม่กลางหลวงเส้นทางนี้ไม่เพียงพาเราใกล้ชิดธรรมชาติแต่ยังเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้วิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่ในทุกย่างก้าวอย่างกลมกลืน ที่อยู่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ สาม ดอยขุนตาลจังหวัดลำพูน การพิชิตดอยขุนตาลในช่วงปลายฝนเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นโดยเฉพาะการนั่งรถไฟมาสัมผัสอากาศเย็นและหมอกจางๆก่อนเริ่มเดินเทรลเข้าสู่ยอดดอยไฮไลท์อยู่ที่ลานสนยสองซึ่งเป็นลานกว้างท่ามกลางต้นสนเมื่อแดดช่วงเย็นสาดผ่านจะสวยงามมากคุณสามารถพักแรมที่นี่และออกเดินเช้าตรู่ไปยังยสี่เพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมสัมผัสดวงดาวเสียงธรรมชาติและความสงบของป่ากลางคืนเส้นทางทั้งหมดรวมจากสถานีรถไฟถึงจุดชมวิวประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเดินสบายมีทั้งทางลาดและบันไดเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นและคนที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติอย่างเอ ต่อมที่ ที่อยู่ ตำบลท่าปลาดุก อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง หก สาม สี่ หนึ่ง Facebook อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดอยขุน national park slash question mark local เท่ากับ th underscore th สี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาหัวหน้าจังหวัดชัยภูมิ เส้นทางนี้ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติภูแลนคา มีระยะทาง สองจุดหกหก กิโลเมตร เดินง่ายและปลอดภัยตลอด ทางมีป้ายสื่อความหมายกว่า สิบสี่ จุดให้นักท่องเที่ยวได้ทำความรู้จักกับพันไม้และเรื่องราวของผืนป่าดิบแล้ง รวมถึงประวัติศาสตร์หินทรายอายุราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปี เส้นทางนี้ยังทำหน้าที่เป็นแนวกันไฟและลาดตระเวนป่าไปในตัวก่อนจะไปถึงศาลาเฮือนเบิ่งตะเวน ปลายทางที่เปิดมุมมองกว้างไกลสู่ผืนป่าภูเขียวและพื้นที่เกษตรเบื้องล่าง ที่อยู่ ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม Facebook อุทยานแห่งชาติภูแลนคา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฟิเลนคนาชอล question mark local เท่ากับ th underscore th ห้า เส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำธารลอดน้อย ถ้ำธารลอดใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรี เส้นทางนี้ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ไฮไลท์ของที่นี่คือถ้ำธารลอดน้อยและถ้ำธารลอดใหญ่เส้นทางศึกษาธรรมชาติยาวเพียง สองจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยที่ส่องประกายระยิบระยับเมื่อกระทบแสงไฟพร้อมธารน้ำที่ไหลตลอดทำให้อากาศเย็นสบายสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยสามารถเดินต่อไปยังถ้ำธารลอดใหญ่ระยะทาง สองจุดสอง กิโลเมตร เพื่อชมโพรงเขาหินปูนมหือหมาที่มีแสงแดดส่องลอดลงมาอย่างงดงาม และยังมีภาพเขียนสีโบราณรูปพญานาคที่ชาวกะเหรี่ยงเชื่อว่าเคยเป็นถิ่นอาศัยของพญานาคอีกดอ วอย ที่อยู่ ตำบลเขาโจด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด หนึ่ง Facebook อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอลัมน์รอชงโพซิน สแลช question mark local เท่ากับ th underscore th หก เส้นทางเดินป่าน้ำตกโกรกอีดกอ จังหวัดสระบุรี น้ำตกสูงชั้นเจ็ดในอำเภอแก่งคอย เป็นเส้นทางเดินป่าใกล้กรุงเทพที่ไม่ควรพลาด โดยเฉพาะในช่วงปลายฝนที่น้ำหลากใสสะอาดเห็ดแชมเปญขึ้นแดงสดริมลำธารและป่าเขียวชอุ่มตลอดทางเส้นทางไปกลับประมาณ แปด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินราว ห้าถึงหก ชั่วโมง มีทั้งทางราบทางชัน และลุยน้ำเล็กน้อยเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาเที่ยวน้อย แต่ต้องการสัมผัสบรรยากาศผจญภัยแบบ one day trip ไฮไลท์อยู่ที่ชั้น เจ็ด ซึ่งอลังการสมคำร่ำลือ และจะเปิดให้เข้าชมเฉพาะในฤดูฝนเท่านั้น แนะนำว่าควรจองล่วงหน้า เจ็ด เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกกองแก้ว จังหวัดนครนายก เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกกองแก้วในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นเส้นทางเดินป่าที่ง่ายและเหมาะสำหรับมือใหม่จุดเริ่มต้นคือสะพานแขวนข้ามระหว่างนครนายกกับปราจีนบุรีก่อนจะเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยสิ่งน่าสนใจทั้งกวางที่ออกมาหากินตามพุ่มไม้ต้นไม้และใบไม้แปลกๆไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ต้นไทรใหญ่กลางป่าและปลายทางคือน้ำตกกองแก้วเล็กๆที่มีบรรยากาศสงบเย็นเหมาะสำหรับการพักผ่อนสบายๆที่อยู่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สอง เก้า Facebook อุทยานแห่งชาติเขา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เขา national park หนึ่งเก้าหกสอง สแลช question mark local เท่ากับ th underscore th แปด หุบเขาตีนไก่จังหวัดนครนายก หุบเขาตีนไก่เป็นหนึ่งในเส้นทางลับที่นักเดินป่าต้องลองโดยเฉพาะในช่วงปลายฝนที่ป่าเขียวชอุ่มน้ำตกใสเต็มแรงและอากาศเย็นสบายเส้นทางที่นี่มีให้เลือกถึงสามแบบทั้งน้ำตกสลัดใดที่เดินชนิดหน่อยแต่คุ้มค่าเมื่อถึงน้ำตกผานางดำที่เดินง่ายเหมาะกับมือใหม่และเขาหัวหมวกที่ท้าทายที่สุดพร้อมวิวก้อนหินแปลกตาริมหน้าผานอกจากจะได้สัมผัสป่าน้ำตกและหน้าผาสวยๆแล้วยังสามารถกางเต็นท์พักค้างคืนใกล้กรุงเทพได้แบบไม่ต้องเดินทางไกล ที่อยู่ถนนโยธาธิการนครนายกบ้านเขาหัวนาน้ำตกกะอางตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เก้า เขาหงอนนาคจังหวัดกระบี่ เขาหงอนนาคในช่วงปลายฝนถือเป็นสวรรค์สำหรับคนรักการผจญภัยและธรรมชาติด้วยความสูงกว่า ห้าร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรพานักท่องเที่ยวเดินผ่านป่าดิบชื้นและป่าดิบแล้งที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยพืชและสัตว์นานาชนิดพร้อมบ่อน้ำใสศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาให้ดื่มอธิษฐานเพื่อความโชคดีและเมื่อขึ้นถึงยอดจะได้ชมวิวทะเลอันดามันหมู่เกาะและแนวภูเขาหินปูนทอดตัวสวยงามโดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและตกที่งดงามจับใจ ที่อยู่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก ห้า หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ Facebook อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตธาราหมู่เกาะพีพี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แฮดนอฟรัช ดอท เนชั่นแนลพาร์ค ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินป่ามือใหม่ที่ต้องการลองเดินป่าครั้งแรกหรือแค่ต้องการหาที่ผ่อนคลายในช่วงปลายฝนเส้นทางที่ง่ายและน่าสนใจเหล่านี้ก็พร้อมพาคุณไปสัมผัสความเขียวชอุ่มและบรรยากาศสดชื่นใกล้เมืองได้อย่างสบายๆหมายเหตุข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงกรุณาตรวจสอบอีกครั้งก่อนการเดินทาง